อ้าว รายงานตัวหน่อย น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
น้องชื่อฟิวเจอร์ค่ะ วันนี้มาปฏิบัติภารกิจ ปีนขึ้นน้ำตก
น้ำตกห้วยแก้วค่ะ
น้ำตกห้วยแก้ว
นี่เด็กฝรั่งเก่งมากเลยอ่ะ
นี่มา ใช่
มันปีนป่าย
วันนี้มากับเพื่อน
ใช่ใช่
The Gang The Gang
เฮ้ยหันหน้ามาหน่อยเร็ว
ทักทายหน่อย อ่ะ Socialcam อยู่
เอ๊
ไปปฏิบัติจะเริ่มภารกิจจะเริ่มแล้วนะ
เออ กูไม่เดินตามเด้อ
เดี๋ยวไปเอง เดี๋ยวเดินไปแล้วก็จะเดินกลับมา
เออ
ตามมา
โอ้ยกูไม่ตามหรอก
นั่งอยู่นี่แหละ นี่ดูเด็กเก่งมากเลยอ่ะ
เออ ฮัลโหล
ทาซานน้อย ไปแล้วนะ
ไปเลย
ไปทางไหนทางนี้นะ ทางนี้
เออ ไปทางไหนก็ไปต้นไปแล้ว
ไปอยู่
มันก็จะหนึ่งนาทีแล้วยังไม่ได้สาระอย่างเลย
เอาจะหนึ่งนาทีแล้วเหรอ
หนึ่งนาทีละ
เธอใช้เวลาให้เร็ว ไม่ถ่ายมาฝั่งนี้
ฟิวเจอร์กำลังปีนป่ายไป อันนี้เรา
เป็นสไปเดอร์แมน
นี่ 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 เฮ้ย น่ากลัวมากอ่ะ
มันมืดหรือเปล่า
เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ดูลิงกำลังปีนขึ้นไป เออ สวัสดี ทักทายหน่อย
กลัวอะไรล่ะ
เจอมันทำอะไรน่ะ
หายไปในก้อนหิน
อันนั้นมันเป็นมันเป็น
เหมือนอันนี้เลยอ่ะที่ดาววานอนอ่ะ
<laughs> ไปตามหาแม่มา
แม่มา แม่มาแม่มา อีเจ้ามึงเลือกเขาวันสักอัน
ไม่อย่างน่ะเจออะ
ไม่ถึงแล้วนะ น้องเขาเรา
ฮะ ทำไม
นี่คือมึงได้กลิ่นเลยเหรอ
น้องบอกกลับบ้าน
ต้องรีบกลับบ้านแล้ว
กินอาบน้ำทำที่อะไร
ก็เหงื่อนี่แหละไม่ขึ้นไปดอยสุเทพไม่อีกเก้าโลเลย
เจอทำอะไรวะ เอ้ยน้องทำอะไรน้องตกเหรอ
มาแล้วจะถึงแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปตรงนี้ก่อนเฮ้ย แกยืน
อีเจอเนี่ยมันให้อัดวิดีโอสามนาทีไม่ได้เรื่องอย่างสักอย่าง เลดมาแล้ว
ลิงชัดๆโอ้ย
เราไปนั่งกันตรงนั้น
จะไง
อูลาลา ห้อยเกียร์ด้วยเนาะ
จ้ายิ้ม
ดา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 
หนึ่งหยุดหนึ่งสองสาม
เกียร์บอ เกียร์บอหรือเปล่า
ใกล้ถึงแล้วนะ เกียร์เมดอินพอละถึงแล้ว
พอละถึงแล้ว